ອືມ ບັນຍາກາດຍາມແລງຢູ່ສະໜາມບິນສາກົນວັດໄຕທຸກຄົນ ອໍເນາະ ເບື້ອງຫຼັງກັນຫຼາຍລົດຈອດເຕັມເລີຍ. ບັນຍາກາດສະໜາມບິນສາກົນວັດໄຕຕອນນີ້ຫົກໂມງແລງທຸກຄົນ ບັນຍາກາດ <laughs> ເກັບໃຫ້ບັນດາທ່ານໄດ້ເບິ່ງຕອນເຊົ້າເດ້ ຕອນແລງເດ້ ຕອນສວຍເດ້ <laughs> ຫຼາກຫຼາຍບັນຍາກາດເນາະ. ນີ້ແຫຼະທຸກຄົນ ຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເຮົາ ໃນຕົ້ນປີ ສອງພັນຊາວຫ້າ ເອີ ຊິເກັບບັນຍາກາດການສັນຈອນຍາມແລງແບບນີ້ຢູ່ອັນນັ້ນອີກກ່ອນນະ. ນີ້ສະໜາມບິນຢູ່ຖະໜົນເຂດ ອ່າ ອາຊຽນ ຍາມແລງໆແບບນີ້ເປັນແບບໜຶ່ງເດ້ ຍາມຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງເນາະ ຍາມເຊົ້າຍາມບ່າຍ ຫຼາກຫຼາຍບັນຍາກາດ ຫຼາກຫຼາຍສີສັນຂອງການສັນຈອນໄປມາຂອງຜູ້ໂດຍສານ ເຮົາສົ່ງຜູ້ໂດຍສານ <laughs> ໂອ້ ໂຮງແຮມຕອນເພິ່ນໃຕ້ໄຟງາມເນາະ ຕອນຫົວແລງມາ ຈອດໄຟແດງ ລໍໄຟແດງ. ອືມ ລົດທົວ ລົດແຂ່ງສົ່ງທົວ ທົວຫຼາຍ ທົວຈີນສ່ວນຫຼາຍ. ອືມ ສອງຄັນເນາະ ໄລ່ດຽວມາ. ຢູ່ທາງໃນກໍເຕັມເລີຍລົດທົວນະ. ບັນຍາກາດຢູ່ທີ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນເຮົາ. ໃກ້ຊິໄດ້ໄປລະ. <laughs> ป้ายโฆษณานี่เขาเจ้าก็ใส่ไฟใส่หยังเนาะ ยามแลงก็เป็นอีกสีสันหนึ่งเนาะทุกคนเนาะการสัญจรไปมา เบิ่งมันคือมีไฟแสงสีหลายอะนะ <laughs> เนาะ ยามเช้าก็บันแบบหนึ่ง ยามแลงๆก็เป็นแบบหนึ่ง โอ้แต่ว่ามันมันสะท้อนใส่แว่นนี่มันจะเป็นแบบนี้เนาะ โอ้เบื้องนั้นติดหลาย เลี้ยวนี่เลี้ยวนี่ทุกคน บ่ได้จอดดนที่บอกเบิ่งก่อนโอ้สี่สิบหก ไปทางหน้าพุ่นซะ ไปเลี้ยวหน้าพุ่นค้านจอดไฟแดง มันสะท้อนใส่แว่นเนาะ เออไปนี่บ่เห็นแล้วบัดนี้ โอ้เจ้าให้โอมาแบบนี้ไหม โอ้ สี่โมง โอ้คือติดยาวเลยทุกคนเลี้ยวได้อยู่บ่เลี้ยวนี้ เลี้ยวนี้บ่ได้บ่ได้เบิ่งเขตซังเจียงแล้วเลี้ยวได้เบิ่งทางหน้าพุ่นแล้ว โอ้ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอ้รถขึ้นหลายๆเนาะ อ๋อติดยาวเลย เลี้ยวไปนี่ได้อยู่บ่ รถขึ้นหลายๆเนาะ โอ้รถมาหลายๆ เออ โอ้ หลายเกิน บ่ได้เก็บเขตซังเจียงยามันเนาะลงไปทางนี้ซะ <laughs> โอ้เบื้องนั้นตั้งหลายเนาะเบื้องนั้น ยามแลงมาหลายๆ ອັນນີ້ເປັນການສັນຈອນຢູ່ຖະໜົນສຸພານຸວົງທຸກຄົນ ຍາມແລງມື້ນີ້ເນາະ ໂອ້ ເຮົາລ້ຽວເຂົ້ານີ້ແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ ດຶງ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  ໄຟແດງໄຟຂຽວຢູ່ນີ້ກໍບໍ່ເປັນເດ້ ມີແຕ່ຄ່ອຍໆຕູດໄປຕູດໄປເລີຍ ໂອ້ ມັນສະທ້ອນແວ່ນ <laughs> อย่ามัวๆเนาะ เอาไปใกล้ข้างหน้าจังมัวๆ สะท้อนมาแล้วเลื่อมแบบนั้นเนาะ การสัญจรยามแลงอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์แลงมื้อนี้เนาะ มื้อนี้เป็นแลงวันที่ มื้อนี้สิบสองว่ะทุกคน สิบสอง เอาประมาณนี้ทุกคน ขอบใจที่ติดตามรับชมเนาะ เดี๋ยวเก็บไปทางหน้านี่อีกนิดนึงก่อนซะ เออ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 เปะออกไปทางนี้ <laughs> ยึบไปทางนั้นรถติดอยู่ไฟแดงเดียวนี่ สวยกันติดยังบ่กระไรไปทางลัดตลอดเฮาก็ได้ อันนี้เป็นทางซอยได้เฮาลัดมานี่บ่แม่นทางเส้นทางใหญ่เนาะ อืมเดือนนะอืม ສອດໃສ່ຖະໜົນອາຊຽນ ລ້ຽວນີ້ເຂົ້າໄປໂຮງແຮມຄົນຈີນນີ້ ຈຶບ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  ທາງເບື້ອງໜ້ານີ້ ອຶບ ຈ້າ ເອີຍ ໂອ້ຍ ປະມານນີ້ເລີຍທຸກຄົນ ພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຖັດໄປ. <laughs>